ผู้ชมครับ คราวนี้จะเป็นตาของพี่ผมที่จะเล่าจากตาที่แล้วที่ผมเล่า ซึ่งคราวนี้จะเป็น part ที่สามนะครับท่านผู้ชมเริ่มกันได้เลยนะครับท่านผู้ ชม
มีวันหนึ่งพี่ไปเดินเล่นอยู่ที่สนามสวนนี่แหละ พี่พี่พี่ก็คือแบบได้รับภารกิจมาก็คือให้ไปเก็บผัก พอเก็บผักเสร็จแล้วก็เข้าบ้าน พอเข้าบ้านเสร็จแล้วก็ปกติทุกอย่าง แล้วตอนถึงตอนอาบน้ำนั่นแหละ เราอ่ะก็ได้ยินเสียงแบบ แบบเหมือนมีใครกำลังอาบน้ำอยู่ แต่ แต่แต่ว่าพอ ดูผ่านหน้าต่างที่อยู่จากหน้าห้องมา ก็คือไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแม่จะเปิดน้ำทิ้งไว้ น่าจะใช่ เพราะว่าตอนนี้ราคามันจะขึ้นแล้วนะ ค่าไฟอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนที่พี่ผมเล่าเลย
แล้วทีนี้ไปถามแม่ว่า แม่เปิดน้ำทิ้งไว้หรือเปล่า ได้ยินเสียงน้ำ แล้วแม่ แล้วแม่หนูก็บอกว่า ไม่ได้เปิดอะไรทั้งนั้นนะลูก ยกเว้นทีวีนะ แม่เปิดไว้ดู ให้อาม่าดู แล้วทีนี้ก็ตกใจมากอะ แม่ไม่ได้เปิดอะ ใครเปิดอะ ไม่มีใครในครอบครัวมาเปิดแล้วนะ
ตอนนั้นผมก็คิดว่าอาจจะเป็นอาผมก็ได้
ตอนที่เล่าไว้ part หนึ่งอะ อาตายกับน้าไปนานแล้ว ตอนนั้นเลยสงสัยว่าใครมาเปิดอะ ไม่มีใครมาเปิดนอกจากฉันกับแม่แล้วนะ ก็เราก็สงสัย เอ๊ะ ใครวะ ใครวะ ตอนนั้นอะ ในบ้านเราอะมีกล้องวงจรปิดเพราะว่าเป็นร้านแห่งหนึ่ง
ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะเป็นน้าหรือว่าอาก็ได้ เพราะผมได้ไปดูกล้องวงจรปิด และผมนั้นได้เห็นเขาทั้งสอง
พอไปดูกล้องวงจรปิดจากหน้าห้องน้ำแล้ว ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นอาเปิดน้ำทิ้งไว้ เพราะว่าน้องอาจจะมาอาบน้ำ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ
ซึ่งตอนนั้นผมก็จำได้ว่า อานั้นได้ตายไปตั้งแต่ สองปีที่แล้วไม่ใช่หรอ ผมก็เลยได้บอกพี่ผม พี่ผมก็เลยบอกว่า
จริงเหรอน้อง
พี่ผมก็ได้ตอบมา ซึ่งผมก็ตั้งแต่วันนั้นผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทั้งสองคนมีธุระอะไร ถึงมาหากันถึงนี่
บ๊ายบายนะ เจอกันต่อ อี พี หน้า
ถ้าทุกคนอยากให้เล่าเรื่องอะไรพิมพ์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะไปแต่งเรื่องให้ พิมพ์เป็นอีโมจิหรือว่าจะพิมพ์เป็น
ข้อความ
ข้อความก็ได้นะครับท่าน